สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ เมื่อนี้ครับผมธนดลวรรณพัฒน์นะครับเมื่อนี้ก็สิพามาเบิงโตรถเกี่ยวนวดเข่านะครับเห็น ฟ้าฝนกำลังดีนะครับเข่ากับปีนี้คือสีงาม เนาะมองไหนมันตายแล้วก็ดามอเดอร์บานเนี่ยนะครับ ในส่วนตัวรถเกี่ยวที่จะนำเสนอในมือนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวขนาดเก้าสิบสามแรงม้านะครับ เนาะอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับรูปโฉมเป็นยังไงครับสวยงามบ่ นะครับ ตรงนี้รถเกี่ยวขนาดเก้าสิบสามแรงม้าตัวนี้เป็นแบบอ่าแบบอุ้มบ้านเท่าเอินแบบอุ้มนะครับ ตัวนี้อุ้มได้อยู่ประมาณตันเอ็ดนะนะครับอยู่ที่ตันเอ็ด เนาะนาเกี่ยวกับกว้างอยู่ประมาณอ่าสองเมตรสิบแปดเส้น นะครับอ่า นะครับ สองเมตรสิบแปดเส้นนะครับด้วย ด้วยเอกลักษณ์ของคูโบต้าได้ปรับปรุงในส่วนของ หัวเกี่ยวมาใหม่ก็คือ เรื่องของง่านะครับ เรื่องของง่าเนี่ยนะครับเป็นง่าที่ยาวขึ้นนะครับเพื่อให้เวลาช้อนเขาเขาที่มันเขาล่มหรือว่าเขานอน นะครับหรือว่าเขาสูงสูงเนี่ย มันจะช้อนเขาได้ดีนะครับ นอกก็จะประคองบ่ให้โตรถนี่เหยียบต้นเขา นอกข้อดีของมันนะครับแล้วก็องศาในการ ลำเลียงเขาขึ้นข้อนะครับจะ เฮ็ดองศารับกันดีขึ้นนะครับก็เฮ็ดให้ลดปัญหาในเรื่องของการ เข่าแค้นนะครับอยู่ตรงออเกอร์ เนาะ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งครับ เนาะในส่วนหัวเกี่ยวนี่เบื้องไปแต่หัวเกี่ยวทีละ นะครับเป็นแผ่นเหล็กสีขาวนะครับ อ่าแผ่นเหล็กสีขาวที่อยู่ตรงอ่าใบมีดตัด นะครับตัวนี้จะทำหน้าที่กระจายฟางนะครับ กระจายเฟืองเวลาอ่าเขาตัดต้นเขาไปแล้วจะเฮ็ดให้ต้นเขามีความหนาสม่ำเสมอ แล้วก็ต้นเขาจะบ่เข้าไปเป็นก้อนเป็นขยุกนะครับจะส่งผลให้ในเรื่องของ อ่าเกิดปัญหาเข่าแค้นเข่าติดข้ออย่างพวกนี้นะครับจะปัญหาตัวนี้จะน้อยลงจนถึงขั้นหายไป เนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อโน้มนะครับสามารถปรับขึ้นปรับลงด้วยระบบไฮดรอลิก เนาะ เอาเบิ่งไฮดรอลิกตรงนี้ อ่านะครับสามารถปรับล้อโน้มขึ้นลงได้เป็นอิสระนะครับกรณีเขาเจอเข่าที่ตั้งเขาก็โยกขึ้น นะครับถ้าเขาเจอเข่าที่มันล้มหรือเข่านอนเขาก็เอาลง นะครับจะลดปัญหาเรื่องการตีร่วงเข่าหรือเมล็ดเข่าร่วงร่วงหล่นบริเวณหัวเกี่ยว เนาะนะครับแล้วการออกแบบแขนนะครับตัวนี้ นะครับให้มีลักษณะการมุมงอตัวนี้นะครับ เนาะถ้าเขาเบิ่งถ้าเป็นรุ่นอย่างเช่นอ่ารุ่น DC เจ็ดสิบ นะครับรุ่น DC เจ็ดสิบนี่มันจะตรงมากแม่นบ่ล่ะครับแต่ว่ารุ่นนี้เมื่อง่ายาวก็เลยเฮ็ดตรงนี้ขึ้นมาปั๊บแต่มันมีมุมงอแล้วสามารถปรับสไลด์ได้นะครับ ตัวล้อโน้มนี่สามารถปรับให้ยื่นไปเอาเข่า ยื่นเข่ายื่นออกได้กรณีเขาเกี่ยวเข่าล่มหรือเข่าแช่น้ำเขาจะสามารถปรับได้ตามความเหมาะสม นะครับมีรูปปรับระดับถึงสี่ระดับ นะครับอืม เนี่ยนี่นี่คือรูปปรับระดับมัน นะครับ เขาอยากให้มันยับไปเอาเข่าที่อยู่เลิกขึ้นก็ได้เฮ็ดให้เฮาเอื้ออำนวยความสะดวกให้เฮาเวลาเฮาไปเกี่ยวเข่าที่เป็นสภาพที่แตกต่างกันเอามาเบื้องด้านนี้ตัวนี้จะเป็นข้อเป็นข้อลำเลียงนะครับเห็นบ่เป็นข้อลำเลียงขึ้นไป นะครับ ตัวนี้จะมีการปรับตั้งลักษณะอย่างสี่ครับเนี่ยเขาจะปรับ ปรับเป็นหู้ใต้หู้เทิงได้นี่ครับเห็นบ่มันจะมีสติกเกอร์กรณีเขาล่มเขาจะปรับให้ชุดลูกหมุนนี่ให้มันต่ำลงนะครับเพื่อให้มัน เก็บเข่าขึ้นมาได้ดีขึ้นนะครับ ถ้ามันถ้าเป็นเข่าตั้งเขาก็ยับขึ้นนะครับเนี่ยถ้าเขาตั้งเขาก็ยับขึ้นตามรูปนะครับ ตามรูปแล้วก็เป็นเป็นโตตึงโซ่ เนาะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นโตตึงโซ่อัตโนมัติ นะครับจะมีตัวสปริงซอยนะครับก็คือกรณีมันเจอเข่าที่เขามาเป็นพายุสปริงก็จะเกิดการยุบโต นะครับแล้วก็ลดปัญหาเรื่องข้อจะดังเติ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 งเวลาโซ่ย่านๆนะครับโซ่ตัวนี้ก็จะ สปริงตัวนี้จะซับเพื่อให้โซ่ตึงอยู่ตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาเสียงรบกวนก็จะดีขึ้นเนาะ ในเรื่องนี้อ้าวออกมาให้นี่แล้วมาเบิ่งช่วงล่างก่อนครับบัดช่วงล่างมีอย่างไรครับแน่นเนาะ นะ แน่นมากนะครับนี่อันนี้ลูกกลิ้งนะสิบมิลเลยนะครับนี่ ลูกกลิ้งนะสิบมิลเนี่ยขนาดหกลูก เพราะช่วงล่างแน่นมาก นะครับสไตล์ของคูโบต้าช่วงล่างแน่นมาก นะครับรองรับการทำงานหนักรองรับการลุยลมดีนะครับแล้วก็ ความกว้างหน้าแท็กนี่ครับ ความกว้างนี่อยู่ที่ห้าสิบห้าเซน นะครับ ความกว้างอยู่ห้าสิบห้าเซนนี่คือหมายความว่าการกระจายแรงกดต่อพื้น ค่อนข้างจะดีมากนะครับปัญหาเรื่องของการทำลายผิวทำลายพื้นหน้านะครับหรือว่าการติดลม นะครับพวกนี้จะจะจะลดปัญหาในเรื่องของเรานั้นลงไปนะครับช่วงล่างนี่การันตีเลยนะครับแน่นมากอ่ามาเบิ่งเรื่องของการบำรุงรักษาที่ง่ายนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง ฝาบนก็เปิดง่ายนะครับ ฝาบนเปิดง่ายประหยัดพื้นที่คือเปิดขึ้นด้านบนเลยชึบ ปั๊บ เป็นไงครับเขาเห็นสไตล์ ดี ซี ร้อยห้าเริ่มเข้ามาแล้ว บ่ครับ กว้าง นะครับบำรุงรักษาได้ง่าย เนาะ รุ่นนี้นะครับตู้นวดยาวนะครับตู้นวดยาวเพราะว่าเข่าจะเข่ามาเยอะขนาดใดคือนวดได้อย่างสะอาดแน่นอนนะครับ แล้วก็ป้องกันฝาครอบหลุดหล่นก็เลยปรับปรุงมาเป็นแบบ แบบมือขันเกี่ยว นะครับ อ่าเรียบร้อยครับเนี่ยคือการบำรุงรักษาค่อนข้างจะง่ายแล้วก็สะดวกมาก สายพานทำงานทุกเส้นนะครับเกือบทุกเส้นนะครับถือเอามาไว้ด้านซ้ายของตัวรถหมดเลย นะครับเปิดฝากระโปรงปุ๊บปุ๊บตรวจเช็คทำความสะอาด เวลาใส่งานจริงง่าย เนาะ สายพานตัวนี้เป็นสายพานขับหัวเกลียวนะครับปรับมาเป็นใส่สายพานหล่องซี่ก็คือเป็นสายพานขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอย่างเช่นรุ่น DC เจ็ดสิบ ก็ยังจะเป็นสายพานหล่องบีนะครับก็จะเป็นเส้นเล็กบางที่เขาเจอเข่าหนักๆเนี่ยแต่เขาไปอัดเนี่ยจังสีนะครับหรือว่าเขาสังเกตบ่ดีไปเผลอเกี่ยวเกี่ยวตำไปเผลอเกี่ยวอ่าขี้เกียวเก่านะครับมันก็จะเกิดอาการแค้นแล้วก็สายพานจะไหม้หรือว่าเปลืองเร็ว นะครับตัวนี้ปรับมาเป็นใส่สายพานลองซี่นี่ ดีขึ้นครับ นะครับแก้ปัญหาในเรื่องของสายพานขาดบ่อยหรือว่าสายพาน ตัวนี้เสียหายนะครับบางคนว่าเป็นอย่างคือบ่ใส่ระบบโซ่ไปเลยอย่างนั้นสิเนาะ ถ้าใส่ระบบโซ่นี่ถ้าโซ่บ่ขาดนี่ก็อย่างอื่นเสียหายเนาะตัวนี้มันเป็น safety ไปนำในโต นะครับเป็น safety ไปนำในโต อ่าโอเค นะครับ อันเป็นพัดลมเป่าคัดแยกนะครับสามารถเป่า ทำความสะอาดเมล็ดข้าวนะครับเพื่อให้ข้าวห่อสะอาดหมดจดนะครับได้ข้าวที่บริสุทธิ์ เนาะสามารถปรับได้ครับนี่ตัวนี้คือเป็นตัวปรับมัน นะครับถ้าเราเปิดหลายอย่างสี่นะครับ นี่ถ้าเราเปิดออกเยอะอย่างสี่ลมจะแห้ง นะครับถ้าเราปิดสองสี่ลมจะคอยนะครับสามารถปรับระดับได้ เนาะตัวนี้เราก็ทำการ อ่าหมุนล็อกไว้อยู่ม่านกลางก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อเวลาไปใส่หน้างานจริงนะครับเราจะไปพาลูกค้าเกี่ยว นะครับหรือว่าลูกค้าที่มีประสบการณ์เองแล้วลูกค้าก็จะทำการปรับตั้งกันเองที่หนึ่ง เนาะอ่ามาเบิ่งส่วนตะแกรงครับ ส่วนตะแกรงนี่ขอพี่เส้นเล็กหน่อยล้านมากเลยเนาะ ประสบการณ์เยอะ ฝากนะครับฝากเกษตรกรเนาะเวลาเข้ามาเปิดหรือว่าเวลาเข้ามาตรวจเช็คสภาพนี่อยู่หน้างานนี่ ต้องดับเครื่องเลยนะครับต้องหยุดการทำงานดับเครื่องเลย เนาะเฮาสิมาตรวจเช็คแบบในสภาพที่ตู้นวดกำลังลั่นหรือว่า สายพานมันยังหมุนอยู่จั่งซี้บ่ได้ครับอันตรายมากเนาะตัวนี้ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยนำ เป็นไงครับรอบนี้ผ้าเบิงใส่เบิงพุ่งยางคักเลย นะครับ ตะแกรงนี่ครับ ชุดตะแกรงเขย่านี่หรือว่าตะแกรงร่อนนี่นะครับ สำหรับรุ่นนี้ตะแกรงจะยาวนะครับ ตะแกรงจะยาวแล้วก็คุณสมบัติพิเศษคือตะแกรงสามารถปรับได้ สองท่อนนะครับนี่คือตัวปรับตะแกรงท่อนแรกนะครับอยู่ในชุดแรกอยากให้ตะแกรงเปิดนะครับตะแกรงมันจะมาทางนี้อยากให้มันเปิดออกกว้างหรือว่าอยากให้มันปิด อยากให้มันทีอยากให้มันกว้างซ้ำใดเราสามารถปรับตัวนี้ได้ บาดนี้มาท่อนหลังเรามาปรับตัวพี่ นะครับท่อนหลังเนี่ยเราเบิ่งแล้วเขายังบ่สะอาดอีกเรามาปรับท่อนหลังให้มันรีเข้าอีก นะครับเราเรามาปรับท่อนหลังให้มันรีเข้าอีก อ่าเพื่อเป็นการหยังเพื่อเป็นการ คัด เมล็ดข้าวให้สะอาดที่สุดอ่าคือเราจะได้ข้าวที่คุณภาพดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นรถรุ่นนี้หนึ่งตู้นวดยาวตะแกรงสามารถปรับได้ ประสิทธิภาพในการ อ่าร่อนเมล็ด ข้าวสะอาดนะครับอืม อยู่ตรงนี้ตู้นวดนี่ขนาดยาวนะครับขนาดยาวแล้วก็ราวตู้นวดนี่ ออกแบบมาให้ใหญ่แข็งแรงมีความเหมาะสมต่อการใช้งาน เนาะอ่าโอเคครับมาเบื้องด้านหลังมาเบื้องตรงอ่าเวลามันร่อนนะครับเวลามันตีหรือว่าเวลามันนวด เข่าเนี่ยพอมันนวดแล้วนี่ครับ อ่าพวกเศษของอ่าฟางนะครับเศษของฟางเนี่ยมันมันจะทรงมาให้อยู่ประมาณกลาง นะครับเพราะว่ามันจะมีแผ่นอ่า เดี๋ยวกล่องแผ่นมาเบิ่ง เนาะ ต้องมานั่งทั้งผิด อ่ามืดบ่ครับ นี่ อ่ามันจะมีแผ่นตัวเนี้ยซอยในการลำเลียงฟางหลังจากนวดแล้วให้มาอยู่ตรงกลางร่องรถ นะครับอยู่ตรงกลางร่องรถข้อดีคือหยังคือเขาจะเอาเก็บฟางนั่น เวลาเขาอัดฟางไปให้งัวนะครับอัดฟางไปใส่ประโยชน์อย่างอื่นฟางเขาจะได้ฟางที่คุณภาพดีบ่มีฮอยรถเหยียบนะครับบ่เปื้อนขี้ตมบ่เปื้อนดิน เนาะมันจะเอาฟางขึ้นมาตากบนตอฟาง อ่ามันจะเฮ็ดให้เฮาได้คุณภาพฟางที่ดีนี่มันจะส่งประโยชน์ต่อไปอีกเนาะสำหรับการพัฒนารุ่นนี้ก็ดีขึ้นมากสิ นะครับแล้วก็ช่วงล่างตรงนี้ครับ อ่าเฮาเบิ่งมันจะดูโล่งๆเพราะหยังเพราะว่าการเข้าไปทำความสะอาดเข้าไปบำรุงรักษา มันง่ายสังเกตบางช่วงล่างจะสูงมากนะครับรุ่นนี้เพราะฉะนั้นการลุยน้ำเนี่ยครับ นะลุยน้ำนี่ห้าสิบเซนนี่การลุยน้ำการลุยลมนี่ดีมากนะครับนอกจากหน้าแท็กจะกว้างแล้วครับช่วงล่างยังสูงอีกนะครับเพราะฉะนั้นการลุยลมลุยน้ำนี่ ได้ดีแน่นอนอ้าวเบื้องถังน้ำมันเชื้อเพลิง ถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรเลยนะครับ อ่าได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบางที่เฮาบ่มีเวลามายืนเฝ้า มีเซ็นเซอร์กันน้ำมันหล่นพร้อมนะครับถ้าเติมน้ำมันเข้าไปเรื่อยๆนะครับกาว่าน้ำมันใกล้จะเต็มจะมีเซ็นเซอร์สัญญาณเตือนเฮา นะครับเฮาก็จะมาทำการหยุดเติมได้โดยที่น้ำมันบ่หกถิ่มบ่เลอะเทอะนะครับนี่คือ เรื่องดีอีกเรื่องนึงนะครับเหมาะมากๆเลย อ๋อบางทีเฮาเฮ็ดเติมไว้เฮาไปเฮ็ดอย่างอื่นเฮาไปเป่ากรองอากาศไปตรวจเช็คอย่างอื่นเฮารอฟังเสียงอย่างเดียวเลย นะครับก็ดีนะครับพวกชุดใส่กรองโซล่านะครับเอาไว้ในจุดที่บำรุงรักษาง่าย นะครับสังเกตง่ายบำรุงรักษาง่าย ที่ตรงนี้ เบิ่งตรงนี้ครับ ท่อไอเสีย ขึ้นสูงนะครับท่อไอเสียขึ้นสูงนี่คือเป่า ขึ้นไปให้มัน บ่มารบกวนคนแล้วก็การลุยน้ำลุยหยังนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ นอท่อไอเสียบ่จุ่มน้ำอยู่แล้วเพราะว่าระดับนี้ถ้าจุ่มฮอดระดับนี้แล้วนะครับบ่เหลือหรอกคนขับก็บ่อยู่อะไร <laughs> นะ โอเคเนาะ <coughs> เอาออกมาเบิ่งตรงนี้ครับบัดถังพังนี่ขนาดใหญ่นะครับนี่ อ่า เนี่ยสามารถเปิดได้ครับ เนาะเปิดกรณีเขาอยากเปิดซองเบิ่งความผิดปกติหรือว่าเขาอยากเปิดเพื่อตรวจสอบว่าเขามันอยู่ระดับใดแล้วนะครับเขาสามารถเปิดมันได้ ก็ ถังพักนี่อยู่ที่ตันเอ็ดนะครับที่ตันเอ็ดถ้าเอาเป็นสเปคจริงๆมันก็ประมาณ เส้นเซอร์ดังจะอยู่ประมาณตันกับเจ็ดสิบกว่ากิโลนะครับแต่ว่าเฮากะดังแล้วเฮากับกว่าเฮาจะจอดมันก็ได้ประมาณตันเอ็ดกว่า นะครับประมาณนี้เนาะการบำรุงรักษาง่ายเหมือนเดิมครับอ่าเปิดฝาครอบตัวนี้ได้เลย เห็นไหม ปัญหาเรื่องฝาครอบรุดหายบ่มีแล้วนะครับรุ่นนี้ จะใส่เป็นตัว เกลียวเป็นตัวเกลียวล็อกหมดเลย อ่านะครับเบิ่งเข้าเปิดออกมาแล้วจะโล่งนะครับการทำความสะอาดพวกถังผัก อ่าถังผักเขาเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้ครับ เปิดฝานี่ได้อืม กรณีทำความสะอาดกรณีเขาจะเก็บรถหรือว่ามีสิ่งสกปรกเข้าไปเยอะหรือว่าน้ำ เข้าไปอย่างสี่นะครับมีทั้งหมดสามตำแหน่ง ในถังผักนะครับสามารถเปิดห้องรักษาได้ ขออนุญาตปิดก่อน อ่าปั๊บ อืมปึ๊บนะครับ โอเคเนาะในส่วนของเรื่องของถังผักในส่วนของเรื่องช่วงล่าง นะครับก็จบไปแล้วมาดูในเรื่องของเครื่องยนต์ อ่าออกมาด้านนี้ว่าเป็นเครื่องยนต์ครับครับ จริงๆมีตัวล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ด้านบนเนี่ยเนาะอยู่ด้านบนผมได้ทำการ ได้ทำการโพสออกไปแล้วนะเพื่อความสะดวก ในการนำเสนอเนาะนะครับตัวนี้จะเป็นตะแกรงนะครับนี่จะเป็นตะแกรงกันฝุ่นกันหยังเข้าเขาสามารถเอาผ้า ผ้าแห้งปัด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 ออกไปได้นะครับ แล้วก็ เข้าเบิง อ่าเดี๋ยวนะครับปึ๊บแป๊บหนึ่ง อ่านะครับ ตัวนี้เป็นขีบน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เป็นขีบน้ำมันไฮดรอลิกจะมีขีบขนาดใหญ่ นะครับขนาดใหญ่ข้อดีของมันคือเวลาเข้าทำความสะอาด นะครับเวลาเข้าน้ำฉีดล้างหรือว่าเข้าล่มเป่า ปัญหาเรื่องตะแกรงตันก็จะบ่ค่อยมีรังผึ้งตันจังซี่นะครับ ก็จะดีมากๆนะครับเนาะแล้วก็ ตะแกรงอีกชั้นหนึ่งคือตะแกรงเนี่ย กล้องกล้องโฟกัสชัดเจนบ่ ชัดเจนบ่นะ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการเปิดขึ้นให้เบิ่ง แต่ว่าหน้างานจริงเขาใส่วิธีการปัดหรือว่าใส่วิธีการ ถอดแบบผมนี่ก็ได้นะนะครับถอดยกขึ้นมาได้จังซี่ ถอดเอาออกมาทำความสะอาดด้านนอกเลยเลย ปึ๊บถ้ามีฝุ่นเยอะๆสิครับเอาออกมาปัดปัดปัดด้านนอกแล้วเราจะเอามาประกอบลงเหมือนเดิม นะครับด้วยตัวรถที่มีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่เพราะฉะนั้นการ การบำรุงรักษาค่อนข้างจะง่ายมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ปึ๊บนะครับมีล็อกตำแหน่งกัน อ่าหมุนล็อกไปนะครับอ่าพอเขามาเบิ่งถึงตรงนี้แล้วครับหม้อน้ำ หม้อน้ำจะใหญ่แห้งนะครับ พร้อมสำหรับการรองรับระบายความร้อนกรณีรถทำงานหนักๆนะครับรถทำงานหนักนี่บ่ต้องห่วงเรื่องความร้อน <coughs> มีตะแกรงกัน บ่ให้เศษฝุ่นไปตันมาหม้อน้ำนะครับแล้วก็หม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับรับรองว่าเครื่องยนต์เนี่ยทำงานหนักได้แบบยาวๆเลย นะครับเหมาะสำหรับการเอาไปลุยมากๆเนาะ ส่วนเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สี่สูบนะครับเป็นเครื่อง direct เนาะเป็นเครื่อง direct injection มีเทอร์โบถ้าเครื่องมันร้อนแห้งๆเนี่ยครับเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเครื่องมันร้อนแห้งๆจะมีสัญญาณเตือน สัญญาณเตือนเนี่ยมีสองอย่างหนึ่งก็คือมีสัญญาณเตือนอยู่หน้าปัด นะครับสองก็คือมีสัญญาณเตือนโดยเสียงนะครับจะมีเสียง alarm เตือนออกมานะครับ อ่าเบิ่งอีกตรงนึงก่อนนะครับนี่คือชุดกรองอากาศ เออ กรองอากาศยังมุ่งรักษาง่ายนะครับเป็นกรองอากาศดักสองชั้น นะครับตัวดักฝุ่นนี่สองชั้นแล้วก็มีตัวดักเป็นกรองแก้วอยู่ข้างบนนู่น นะครับกรองแก้วอยู่ข้างบนนั่นจะดักพวกเศษฝุ่นที่หยาบ นะครับพอได้เศษฝุ่นที่หยาบมาแล้วก็มาดักตัวที่เป็นฝุ่นละเอียดนี่อีกสองชั้น นี่ครับ กรองอากาศลูกใหญ่ นะครับนี่ลูกใหญ่แห้งนะครับ รองรับการทำงานที่หนักและก็ปริมาณการดูดอากาศหรือความต้องการอากาศของเครื่องยนต์เนี่ย เพียงพอครับ อ่า ปิดประกอบไปเลย ปึ๊บ อ่าเพิ่มอีกน้อยนึงนะครับ พยายามเบิ่งลูกศรเวลาใส่ใส่กรอบ ปิดฝากรอบ อ่าปิดแล้วนะครับ ปิดแล้วนะ อ่ะโอเคครับถึงมาเบื้องด้านบน อ่ากล้องขึ้นมา ขึ้นมาเข้าพยายาม นะครับ อ่าเข้ามองเบิ่งจังซี่ นะครับเขาจะเห็นลักษณะ การเกี่ยวหรือว่าหัวเกี่ยวทำงานได้อย่าง ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าหัวเกี่ยวบ่ได้ยื่นยาวออกไปมาก นะครับอยู่ในรัศมีสายตาของคนขับ เพราะฉะนั้นการ control หรือว่าการ เลี่ยงหัวเกี่ยวอย่างต่างๆเนี่ย นะครับเป็นไปได้อย่างรวดเร็วเนาะ ด้วย อ่าเริ่มจากลำดับที่หนึ่งเขาเบิ่ง control ตรงนี้ก่อนเนี่ย นะครับ control ตัวนี้ทำหน้าที่หนึ่งเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ยกหัวเกี่ยวนะครับ ว่างหัวเกี่ยวแล้วก็ กดตัวนี้ยกล้อโน้ม กดตัวนี้ว่างล้อโน้ม เนาะ นะครับทำหน้าที่จักอย่างอ่ะสามอย่างควบคุมสาม อ่าสามระบบคือระบบ ยกว่างหัวเกี่ยวระบบ control แล้วก็ระบบเลี้ยวนะครับระบบ control ของตัวล้อโน้ม เนาะเดี๋ยวพ่ออันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เบิ่ง นะครับสวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟมีสัญญาณแต่ นะครับมีสัญญาณแต่มีตัวนี้เบรกเกอร์พัดลมนะครับเบรกเกอร์พัดลมตัวนั้น เนาะ ถ้าหากว่า พัดลมมันทำงานหนักๆนะครับมันจะส่งสัญญาณให้เบรกเกอร์ตัวนี้ตัด ตัดการทำงานของพัดลมเพื่อป้องกันมอเตอร์โหลดหรือว่ามอเตอร์ใหม่นะครับ พอเฮา รับรู้ว่ามอเตอร์มันอยู่ทำงานเฮาสามารถมาสั่งเปิดตัวนี้ได้เลยปุ๊บนะครับโดยที่ อยู่ในรัศมีการเอื้อมถึงได้ง่ายๆนะครับมันก็จะมีคำแนะนำบอกตรงสติกเกอร์นี้เนาะ นะครับอ่า อ้าวคันโยกเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับหรือว่าคันโยกเกียร์หลักตัวนี้ นะครับ เป็นยังไงครับนี่ เบื้องมือผมโหลดการจับนะครับค่อนข้างจะ แม่กระชับเต็มไม้เต็มมือดีนะครับลดการเมื่อยล้านะครับลดการเมื่อยล้าของของคนที่ต้อง control อยู่ทั้งมือ นะครับ คนที่ขับอยู่เบิดมือ นะครับมีทั้งหมดเกียร์นี่มีทั้งหมดสามระดับนะครับมีเกียร์ low นะครับมีเกียร์ low มีเกียร์ medium นะครับแล้วก็มีเกียร์ high เนาะ เพราะฉะนั้นการทำงานในแต่ละอย่างเนี่ยเขาก็เลือกใส่ในแต่ละสถานการณ์นี่มันแตกต่างกันอ่าอย่างเช่นเขาเกี่ยวเข่านะครับ เขาเกี่ยวเข่าที่มีเข่าอ่าปริมาณหนาๆนี่ครับเขาสามารถเลือกใส่ที่เกียร์ M หรือว่าเกียร์ L ได้ นะครับถ้าเขาเกี่ยวเข่าในอ่าเข่าเข่าที่มันบ่สูงแห้งบ่บ่หนาแห้งนะครับเขาสามารถใส่เกียร์ high ได้ นะครับเพราะฉะนั้นมีหลายระดับความเร็วนะครับกรณีเข่าเต็มถังพักพวกนี้นะครับเขาสามารถมาใส่เกียร์ที่ต่ำลงเพื่อให้เกิดแรงฉุดลากที่ดีเกิดแรงบืนที่ดีนะครับ อ่ามีตำแหน่งเกียร์ว่างปั๊บเนี่ยนะครับกรณีเขาบ่ใส่งานตัวนี้ก็เหมือนกัน ว่างปั๊บเนาะ อ่านะครับ อ่าคันโยกทุกอย่างอยู่ในลักษณะมือเอื้อมถึงหมดเลยนะครับตัวนี้เป็นคันเร่ง นะครับเป็นคันเร่งเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นคันโยก return นะ เนาะ ตัวนี้คือคันโยก return นี่เอาไปใส่ในกรณีเข่าติดเข่าแขนนะครับเราสามารถ อ่าเราสามารถลงคลัตช์หัวเกี่ยวก่อนนะครับลงคลัตช์หัวเกี่ยวปึ๊ก ลงคลัตช์หัวเกี่ยวปั๊บลงคลัตช์หัวเกี่ยวปั๊บนะครับ แล้วก็เราก็เบาเครื่องยนต์ปึ๊บแล้วก็มาดึงกระชาก ตัวนี้ตึกตึกขึ้นนะครับเพื่อให้การทำงานมันย้อนกลับทางเพื่อให้มันคลายเข่าที่มันติดอยู่ หัวเกี่ยวให้มันกระเด็นออกไป นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นคันโยกตู้นวดตัวนี้เป็นคันโยกหัวเกี่ยวนะครับ อยู่ตรงนี้อ่า กว้างขวางนะครับบริเวณหม่องคนขับนี่กว้างขวางเนาะ อ่ามึงตรงนี้ข้างล่างนี่มีเบรกนะครับ มีเบรกแล้วก็มีตัวล็อกเบรกนำ อ่าเห็นไหมครับนี่ เหยียบเบรกลงไปปุ๊บ เหยียบเบรกปั๊บนี่ครับดึงตัวล็อกปึ๊บเข้ามา เนาะ ชัดบ่ครับจากมือจังหน่อยเนาะ ถ้าเราอยากปลดเบรกเราก็เหยียบลงอีกที่หนึ่ง ปึ๊บนะเราก็ปลดเบรกแล้วนะครับง่ายง่ายได้ อ่าสวิตช์ อยู่ด้านขวามือได้นี่นี่ด้านขวามือครับ ด้านขวามือของคนขับนี่คือสวิตช์การ อ่ายกขึ้นการวางลงของท่อปล่อยเข่านะครับ ของท่อปล่อยเข่าแล้วก็การสวิงอ่าสวิงซ้ายสวิงขวา นะครับ control เป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้า เนาะ คันโยกปล่อยเข่าอยู่ด้านหลังคนขับครับ เข่าง่ายนี่ครับ อยู่ด้านหลังคนขับ เนาะ เอามาบอกเรื่องของระบบความปลอดภัยหรือว่าระบบ safety ของมันก็คือ อ่ากรณีสตาร์ทนี่ครับเนี่ย เบิ่งนะครับเบิ่งการสตาร์ทปุ๊บเขาเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ อ่าแผงหน้าปัดโชว์ เนาะ แผงหน้าปัดโชว์เอาจะบอกอ่า สถานะการชาร์จแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้เป็นรอบความเร็วของเครื่องยนต์นะครับแถบสีเขียวนี่ก็คือ เป็นรอบแนะนำให้ใส่รอบนี้นะครับถ้าเขาบางแห้งก็ใส่ให้มันอยู่สีเหลืองก็ได้ นะครับอ่าก็จะมีอ่าเข่าเต็มนะครับอ่ามีสัญญาณเข่าเต็ม เนาะสัญญาณรอบเครื่องบ่ถึงแล้วก็ไอตัว เกียร์วัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับชั่วโมงการทำงานเนาะอยู่นี่เนาะ อ่าเบื้องการสตาร์ทครับอ่าผมจะสตาร์ทให้เบิ่ง ปั๊บนะครับสตาร์ทบ่ติดนี่เป็นเพราะหยังอ่านะครับ รถรุ่นนี้นะครับจะว่างระบบความปลอดภัยของไฟฟ้าเนี่ยอยู่ตำแหน่งสามตำแหน่งนะครับหนึ่งก็คือต้องเหยียบเบรก นี่เบรกมันข้างล่างนี่ครับ เห็นไหมนะครับต้องเหยียบชึบเข้าไป อ่าสตาร์ท อ่า โอเค นะครับตัวนี้คือสตาร์ทติด อ่าตำแหน่งที่สองก็คือเป็นในเรื่องของตัวเกียร์เดินหน้าถอยหลัง นะครับถ้าเขามีการเกียร์บ่ว่างจังซี่เอาโยกไปนิดนึงสิเอาจังซี่ครับนะเดี๋ยวขอ อ่าเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติม นะครับเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมก็คือ อ่าสาเหตุของรถรุ่นนี้ที่เฮ็ดให้เกียร์ตัวนี้ ถึงแม้บ่บ่บ่ว่างเนี่ย ก็ยังสตาร์ทติดเพราะว่าเฮาได้เหยียบตัดกำลังมันตรงเหยียบตรงเบรกเนี่ยนี่ครับเห็นบ่ เนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยนะ พอเวลาเขาเหยียบปั๊บเนี่ยมันจะดันกลับมาสิเหยียบสังเกตมันได้พี่น้อง ปื๊ดนะเห็นบ่มันไม่ขึ้นมาเองเลย อ่ามันก็เลยเอาไปน้ำกัน เนาะ นี่เหยียบปึ๊บกลับมาเป็นยังไงครับปลอดภัยมากๆเลยเห็นบ่ ถึงแม้ว่าเกียร์ตัวนี้บ่ว่างนี่เหยียบชึกลงเนี่ยมันดันมาให้ว่างคือเก่า เพราะฉะนั้นรถบ่มีแล่นหรือว่าบ่มีวิ่งโดยที่เฮาบ่ตั้งใจแล้วก็อย่างที่สองครับ ถือว่ามันเป็นจุดนำกันเนาะตรงนั้นเนาะ อย่างที่สองคือการปล่อยเข่านี่ ครับคาดปล่อยเข่า ถ้าคาดปล่อยเข่าอยู่ในตำแหน่งที่ปล่อยเข่าเนี่ย นะครับถ้าเฮาสตาร์ทติดเลยนี่มันจะปล่อยเข่าทิ้งเลยแม่นบ่ล่ะ นะครับ เฮาก็จะมาบอกในเรื่องของการสตาร์ทไว้อยู่ตรงนี้ เนาะลองสตาร์ทเบิ่ง อ่าเหยียบปุ๊บไหนครับ สตาร์ทปกติแล้วนะนี่เบรกผมก็เหยียบแล้วนะเกียร์ก็ว่างครับนะเห็นบ่ อ่าโอเคครับเพราะว่าหยังล่ะ ก็เพราะว่าขั้นปล่อยเข่าอยู่ตรงนี้มันบ่ว่าง นี่ครับอ่าต้องเอาขึ้นมาเนาะโอเคครับเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ control หัวเกี่ยวให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง เบิ่งนะครับ อ่าลืมเหยียบเบรกอ่ะเหยียบเบรกปุ๊บ อ่า ตัวนี้ก็โยกหัวเกี่ยวครับ อ่าโยกหัวเกี่ยวขึ้นนะครับ อ่าว่างหัวเกี่ยวลงโยกหัวเกี่ยวขึ้น นะครับตัวนี้ว่างล้อโน้มปั๊บเห็นบ่เนี่ย นี่ครับเบิ่งเบิ่งสังเกตผมมือว่างหัวเกี่ยวปุ๊บเนี่ย อันนี้ขึ้นครับ อ่าเพราะฉะนั้นการ control เนี่ย นี่ครับเพราะฉะนั้นการ control นี่ดีมากเลย นะครับเพราะว่าเขาจะ เจอเขาที่ล่มหรือว่าเจอเขาที่สูงเนี่ย สามารถ control ได้แบบ มาโลดครับเนี่ยเห็นมาเจอเขาสูงทำใดมาเลย นะการ control เนี่ยสะดวกสบายขึ้นนะครับเพราะว่าร่วมคันโยกทุกอย่างเอาไว้ในตำแหน่งคันโยกเดียวกันมันก็จะเฮ็ดให้เฮา อ่าขับได้ความสะดวกสบายหรือว่ามีความคล่องตัวสูง อ่าโอเคครับ อ่าเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน เวลาลงอย่าลืมนะครับหันหลังลงรถเด้อ หันหลังลงรถเพราะว่าเขาจะได้เอื้อมจับในจุดนี้ อ่าครับมาอยู่ด้านหน้ารถบัส เนี่ยครับความสูงสุดที่สามารถเกี่ยวได้คือ นะครับ เป็นไงครับเมตรหนึ่งเลยนะ เห็นบ่ บ่ว่ารถจะลุยลมหรือว่ารถจะ ไปลุยน้ำลุยลมลุยตมซ้ำใดนะครับก็ยังสามารถเกี่ยวได้ในสภาวะที่สมบูรณ์สมบัติ เนาะเพราะว่าหัวเกี่ยวนี่ออกแบบให้ยกขึ้นมาได้สูงถ้าตัวรถมันถูกทรุดลงไปในดินหรือว่ามันต่ำลงนะครับ การทำงานเนี่ยรองรับแน่นอนในภาระตรงนั้นเนาะ โอเคครับเป็นยังไงครับเบื้องแล้ว option นี้ดี นะครับ option นี้ดีจาก DC เก้าสิบสาม นะครับสำหรับไล่นี่นะครับสำหรับ DC เก้าสิบสาม รุ่นนี้รุ่นที่บอกให้ฟังอย่าเป็นรุ่นอุ้มนะครับ DC เก้าสิบสาม เนี่ย ขอสรุปให้ฟังง่ายๆคือมีทั้งหมดสาม option ก็คือหนึ่งเป็นแบบร่องกระสอบนะครับ อย่างที่สองเป็นแบบรุ่นอุ้มธรรมดาอย่างที่สามเป็นแบบรุ่นอุ้มแล้วก็มีห้องปรับอากาศห้องโดยสารปรับอากาศหรือว่าติดแอร์บ้านเฮาเอิ้นติดแอร์นั่นล่ะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็ขอฝากกันเท่านี้ครับถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมู่เบิ่งหลายๆครับสวัสดีครับ